ที่พักติดชายหาดเขาเต่านอนชิลมองวิวทะเล The Blue Sky Resort หัวหิน ที่พักบรรยากาศสบายๆ โซนเขาเต่าสไตล์ retro chic ๆที่ทางรีสอร์ทจะเน้นใช้โทนสีขาว ดำ และแดงนั่นเองค่ะ พร้อมกับห้องพักทั้งหมด 15 ห้อง 6 room type และห้องพักที่เราจะพาทุกคนไปดูเลยก็คือ Beach Pool Villa เป็นบ้านพักแบบพูลวิลล่า 2 ชั้นที่สามารถพักได้ถึง 6 ท่าน พร้อมกับสระว่ายน้ำส่วนตัวที่อยู่บริเวณหน้าบ้านพักค่ะ ภายในบ้านพักก็จะแบ่งเป็นสัดส่วนชัดเจนค่ะ อย่างห้องนอน ห้องครัวและห้องรับแขก เรียกได้ว่าเหมาะมากๆสำหรับคนที่จะมาพักเป็นครอบครัวใหญ่ ๆ ภายในที่พักยังมีห้องอาหารที่อยู่ติดทะเลที่เปิดบริการตั้งแต่ 7 โมงถึง 3 ทุ่มให้เรามาทานอาหารและดินเนอร์มื้อค่ำได้อย่างชิลๆเลย และตรงบริเวณห้องอาหารยังมีมุมถ่ายรูปนั่งชมวิวทะเลปล่อยใจไปกับลมเย็นๆได้อีกด้วย บวกกับอีกหนึ่งมุมสวยๆภายในรีสอร์ทอย่างสระว่ายน้ำที่เราสามารถสั่งเครื่องดื่มไปนั่งจิบชิลๆได้เลย เหมาะมากๆกับเพื่อนๆคนไหนที่กำลังมองหาที่พักบรรยากาศสงบให้เราได้ไปพักผ่อนร่างกายกับทะเลและหาดทรายสวยๆที่เขาเต่า